สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เราทำขนมหัวไชเท้า ใช้หัวไชเท้าไซส์นี้นะคะ ประมาณ2ลูกก็ประมาณกิโลหนึ่งค่ะ ขูดเป็นเส้น แล้วเราส่วนประกอบเนี่ย เราก็จะมีตัวแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แล้วก็น้ำมันเกลือนะคะ เราก็จะขูดจนหมดลูก เมื่อเราขูดหัวไชเท้าเป็นเส้นแล้วนะคะ เราก็ใส่เกลือประมาณสักเศษ1/3ช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อแล้วก็ขยำหัวไชเท้าให้คายน้ำออกค่ะ พอเรา หัวไชเท้าเราเริ่มสลบนะคะ เราก็จะเริ่มใส่แป้งอันนี้ไม่ต้องล้างทิ้ง เพราะว่าเราไม่ได้ใส่เกลือเยอะนะคะ น้ำก็ไม่ต้องเททิ้งค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปสมส่วนของแป้งค่ะ เราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ โดยประมาณนะคะ เราก็จะใส่ประมาณสัก1 กิโล เราก็จะใส่แป้งประมาณสักแป้งข้าวเจ้า2ถ้วยตวงครึ่งค่ะ ถ้าเหลวมันเหลวไปเราสามารถเติมเพิ่มแป้งได้นะคะ แล้วก็แป้งมันประมาณสัก3ช้อนโต๊ะ โดยประมาณค่ะ ไม่ต้องเป๊ะๆนะคะ แล้วเราก็ผสมส่วนกับหัวไชเท้า ถ้ากรณีเนี่ยเราใส่แป้งแล้ว แข็งเกินไปเราสามารถเติมน้ำได้นะคะ ผสมส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แต่ถ้ากรณีเนี่ยเราไม่ได้เติมน้ำแล้วเหลวเกินไปอย่างเงี้ย เราสามารถเพิ่มแป้งได้นะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ เพิ่มไปค่ะ จนกว่าระดับแป้งความเหนียวพอดีพอดีค่ะ พอเรานวดแป้งกับ หัวไชเท้าเข้ากันนะคะ ก็ใส่น้ำมันเลยค่ะ ประมาณสัก 3-4 ช้อนโต๊ะ แล้วก็นำไปนึ่งเป็นคำๆค่ะ เราจะนึ่งเป็นคำๆนะคะ หรือ 25 นาที หรือจนกว่าจะสุกนะคะ สามารถใช้ส้อมเนี่ยจิ้มดูได้ว่าสุกหรือยัง เดี๋ยวเวลาเรารับประทานนะคะ เราก็จะโรยด้วยหัวไชโป๊ผัดนะคะ